รวมรีวิว 1 ดาวร้าน Melonthai จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ว่าร้าน Melonthai ได้แค่ 1 ดาว เริ่มที่คอมเมนต์แรก
จะส่งไวมากครับเพิ่งสั่งไปเมื่อตอนโปร 5.5 กดสั่ง 2 วันถึงแล้ว แต่สั่งไป 6 เมกทำไมได้มาเป็น 4 เมกเนี่ย
ที่เห็นว่า 4 Mbps นะคะ ด้านหลังมันเป็นรหัสโค้ดของทีมแพ็คเฉยๆเนาะเพื่อให้แยกแต่ละหน้าซองซิมได้นะคะว่าคือโปรอะไร
แต่ก่อนไม่ได้ลงทะเบียนให้นานขนาดนี้ต้องรอทั้งวันเลย
การลงทะเบียนของร้าน Melonthai นะคะ เราจะ ลงทะเบียนให้แบบตามคิวเนาะซึ่งเราเคลมไว้เลยตอนนี้นะคะว่าไม่เกิน 24 ชั่วโมงแน่นอนนะคะ
บริการดีใส่ใจลูกค้า ผลิตภัณฑ์ดี แข็งแรงมีคุณภาพ ตอบเร็วให้คำแนะนำดี ขนส่งเร็ว แพ็คของกันกระแทก แต่ให้1 ดาว
โอเค บางคนก็อาจจะเน็ตไวไปกดไม่ทันกดปุ๊บ
ได้รับแล้วแพ็คดีครับ ต้องลองใช้นานๆ ถ้าดีซื้อต่อแน่นอนดีครับ ได้รับแล้วครับ 1 ดาวเหมือนเดิม ซิมใช้กับเครื่องที่มีไม่ได้ และคืนของก็ไม่ได้ เพราะว่าร้านไม่รับผิดชอบ เรื่องนี้เราพลาดเองเสียตังค์ฟรี
อาจจะอยู่ที่ตัวเครื่องแล้วก็โปรโมชั่นของค่ายนั้นๆที่คุณลูกค้าซื้อไว้เนาะเขาอาจจะบังคับไว้ว่าไม่ให้ใส่ซิมของค่ายอื่นนั่นเองนะคะ ดังนั้นเวลาเอาไปใส่เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ใส่ไม่ได้นะคะ นี่ก็คือรีวิว 1 ดาวนะคะ ที่มีทั้งเคสที่คุณลูกค้าเนี่ยไม่เข้าใจสินค้า ทางร้านก็แก้ไขปัญหาให้ทุกเคสแน่นอน อย่าลืมนะคะซิมเทพต้อง Melonthai ค่ะ แล้วพบเจอกันคลิปหน้า